ได้ อันนี้ใช่ไหม ซึ่งที่จริงอยากใส่กาแฟ
เครื่องครัวก็ได้ใช่ไหม
ที่ครัวก็ได้ คืออย่างอันกาแฟก็ได้
จ้า มีสังฆทานเรียบง่ายค่ะ
ที่ทานกาแฟ อันนี้จำเป็น
กระดาษทิชชู่ยาง ถุงเราใหญ่เนาะถุงเราใหญ่คือถ้าเราจะใส่ถุงละบาทมันจะแน่นไหม
เอาพอดี
ไปคืนคุณครูเอาแค่นี้
จะเป็นซื้อ
สี่แล้ว เนาะ
ไอ้พวกซีอิ๊วขาวพวกซอสพวกน้ำตาลพวกกาแฟพวกอะไรที่เขาจะใส่
ดูสิ คุณครูตัดได้กี่อันนะคะมันจะต้องเป็น9หมดแล้ว คุดค่ะ
อันนี้ใส่ทั้งอันแพ็คแล้วบอก
ค่ะ กลับไปเลยนะคะดูคุณครูเขาจะทำนะคะ คุณครูตัดได้กี่อันนะคะมันจะต้องเป็น9หมดแล้วค่ะ ยังไม่เห็นยาสีฟันแปรงสีฟัน
นี่ไงนี่ไง
อะไรแปรงสีฟัน
แปรง อ๋อ อันนั้นคือว่าแครอท
เครื่องครัวก็ได้ใช่ไหม
ที่ครัวก็ได้ คืออย่างอันกาแฟก็ได้
จ้า ยาสีฟัน น้ำยา อันนี้ที่โกนหนวด อะไร ค่ะ เห็นไหม เพื่อไปซื้อสังฆทานไอ้ยามาเพิ่ม จิ้มเราจะไปเอาที่บ้านเนาะ หนังยางเอาหนังยางมัดก่อนเนาะแบบนี้เนาะกระดาษทิชชู่ยาง ถุงเราใหญ่เนาะถุงเราใหญ่คือถ้าเราจะใส่ถุงละบาทมันจะแน่นไหม
เอาพอดี
คุณครูตัดได้กี่อันนะคะมันจะต้องเป็น9หมดแล้วกระดาษทิชชู่ยาง ถุงเราใหญ่เนาะถุงเราใหญ่คือถ้าเราจะใส่ถุงละบาทมันจะแน่นไหม
เอาพอดี
ยาสีฟัน น้ำยา อันนี้ที่โกนหนวด อะไรกระดาษทิชชู่ยาง ถุงเราใหญ่เนาะถุงเราใหญ่คือถ้าเราจะใส่ถุงละบาทมันจะแน่นไหม
เอาพอดี
เนาะ
เอาที่เป เป็นแบบไม่เอาเป็นกระปุกเป็นกระปุกไทเลนอลเป็นแผง
เป็น แผงเนาะกระดาษทิชชู่ยาง ถุงเราใหญ่เนาะถุงเราใหญ่ดูถ้าเราจะใส่ถุงละบาทมันจะแน่นไหม
เอาพอดี
พุทค่ะ
อันนี้ใส่ทั้งอันแพ็คเลยบอก
ค่ะ กลับไปเลยนะคะดูคุณครูเขาจะทำนะคะ จิ้มเราจะไปเอาที่บ้านเนาะ หนังยางเอาหนังยางมัดก่อนเนาะแบบนี้เนาะ ตัดเลยค่ะ เอาหนังยาง ค่ะนี่ก็เป็น กำลังห่อชุดสังฆทานค่ะเตรียมที่จะทำบุญ ในเช้าวัน ตั้งเลย ขั้นตอนนะคะ ในก้นอ๋อกระดาษเนี่ยเตรียมก่อนนะคะ น้ำนะคะ กระดาษทิชชู่ สบู่ พวกเธอตัดได้กี่อันแล้วคะมันจะต้องเป็น9
ได้
หมดแล้ว
อยากใส่กาแฟ
เครื่องครัวก็ได้ใช่ไหม
ที่ครัวก็ได้ คืออย่างอันกาแฟก็ได้นะ
จ้าอีกคะ อันนี้ ที่ถูที่ขัด
อะไรใส่
ใส่แล้วน้ำใส่แล้วมีอะไรอีก
ครบอย่าง น้ำ
ตัดครึ่งเดี๋ยวตัวนี้ ยังไม่ต้องตัดเดี๋ยวคุณครูตัดเอง เอามาให้คุณครูตัดเพราะว่าที่ตัดมามันสั้นเกิน นี่ก็จะเป็นฟ้าตรงนั้นก่อน
ยังหมอก็ได้
แข็งไม่บางเนาะ เอาประมาณนี้ใช่ไหม ตอนนี้ก็ได้เนาะ พุทค่ะ
อันนี้ใส่ทั้งอันแพ็คเลยบอก
ค่ะ กลับไปเลยนะคะดูคุณครูเขาจะทำนะคะ นม
ยังหมอก็ได้ อยากใส่กาแฟ
เครื่องครัวก็ได้ใช่ไหม
ที่ครัวก็ได้ คืออย่างอันกาแฟก็ได้นะ
จ้า
ห้าจะมีแค่นี้
มันขาดเลยค่ะ ถ้าจัดแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ ดีแล้ว ค่ะนี่ก็เป็น กำลังห่อชุดสังฆทานค่ะเตรียมที่จะทำบุญ ในเช้าวัน ค่ะเนาะ เอาประมาณนี้ใช่ไหม ทำนี้ก็ได้เนาะไปคืนคุณครูเอาแค่นี้ สี่แล้ว เนาะ
พวกซีอิ๊วขาว
ดูสิ
พวกน้ำตาลพวกกาแฟพวกอะไรที่เขาจะใส่ จะมีแค่นี้
มันขาดเลยค่ะ ถ้าจัดแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ สี่แล้วตัดครึ่งเดี๋ยวตัวนี้ ยังไม่ต้องตัดเดี๋ยวคุณครูตัดเอง เอามาให้คุณครูตัดเพราะว่าที่ตัดมามันสั้นเกิน อันนี้ก็จะเป็น ตั้งเลย ขั้นตอนนะคะ ในก้อนในก้อนอ๋อกระดาษเนี่ยเตรียมก่อนนะคะ
จะมีแค่นี้
มันขาดเลยค่ะ ถ้าจัดแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ สี่แล้วสี่แล้ว เนาะ
พวกซีอิ๊วขาว
ดูสิ
พวกน้ำตาลพวกกาแฟพวกอะไรที่เขาจะใส่ จะมีแค่นี้
มันขาดเลยค่ะ ถ้าจัดแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ สี่แล้ว
เอาที่เป็นแบบไม่เอาเป็นกระปุกเป็น
เป็น
ไทเลนอลเป็นแผง
แผงเนาะ คุณครูตัดได้กี่อันแล้วคะมันจะต้องเป็น9
ได้
หมดแล้ว กินเดี๋ยวจะไปเอาที่บ้านเนาะ หนังยางเอาหนังยางมัดก่อนเนาะแบบนี้เนาะกระดาษทิชชู่ยาง ถุงเราใหญ่เนาะถุงเราใหญ่คือถ้าเราจะใส่ถุงละบาทมันจะแน่นไหม
เอาพอดี
ก้นก่อนก้นเสร็จแล้วก็อะไรคะแฟบนะคะแฟ
ยาสบู่นม
บ ตัดครึ่งเดี๋ยวตัวนี้ ยังไม่ต้องตัดเดี๋ยวคุณครูตัดเอง เอามาให้คุณครูตัดเพราะว่าที่ตัดมามันสั้นเกิน อันนี้ก็จะเป็น ถุงสังฆทานเรียบง่ายค่ะ
ที่มันเป็น
เอาไปคืนคุณครูเอาแค่นี้ ตั้งเลย ขั้นตอนนะคะ ในก้อนในก้อนอ๋อกระดาษเนี่ยเตรียมก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะตัดเอง ไม่ฝาตรงนั้นก่อน
ยังหมอ
พุทธค่ะ
อันนี้ใส่ทั้งอันแพ็คแล้วบอก
ค่ะ กลับไปเลยนะคะดูคุณครูเขาจะทำนะคะ
อันนี้ใช่ไหม
เห็นไหม เพื่อไปซื้อสังฆทานไอ้ยามาเพิ่ม นม